ประเด็นคือรองเท้าหาย รองเท้าแม่งหลุดไปตอนไหนกันไม่รู้ โหดีน้องหาเจอขอบคุณครับ
จะขึ้นไปข้างบนไหม
อืม
ไหนไฟฉายพี่หน่อยพี่
จริงนะต้องต้องเข้ามาจริงๆ เพราะว่า มันสวยอะดูดิ คืออยากให้มาเห็นด้วยตานะ มันเกินบรรยายจริง สุดยอด อันนี้แค่จุดแรกเองนะ นี่คือถ้ำที่สองแล้วนะ ตอนลงไปนู้นไหนเห็นไหมนู่น เฮ้ย ไป เฮ้ย ตรงนี้เย็นว่ะ
คือถ้ำที่สองเนี่ยเราเดินลงกันจนแบบว่าลืมคิดไปเลยว่าเฮ้ยเราไม่มีคนนำทางนะเว้ย
จริงๆสถานที่แห่งนี้คือต้องมีคนนำทางนะ จะมีเด็กๆคอยนำทางให้เราอยู่ แต่ว่า เรามากันเอง เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกทางเราแล้วว่าให้เราไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็มากันเองได้เลย ประมาณนี้ เดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน ข้างล่างตรงนู้นสวยดีนะมาดู อยากให้มาด้วยตัวเอง
มีน้ำน้ำหยดน้ำย้อยอยู่เลยอะ
เอ่อแต่ถามว่าพวกเราหยุดลงไหมไม่เลย
โอ้โหนี่คือทำ
คุณเราว่าอะไรเดินก่อน
ไม่คิดจะหยุดลงกันเลย
เอเวนเจอร์
แต่มันเป็นขั้นจริงๆนะ เข้าไปก่อนก็ได้พี่ ขั้นบันได
ว่าอะไรเนี่ย
นี่ ผมส่องไฟ
เขาอะไรนะ
เขาสร้างประตูลับ
อ๋อ อะไรวะเนี่ย กอเซโลไม่ถึงนะที
มาถึงที่ไหนก่อน
ถึงสองที่แล้ว
เอ่อจนแล้วจนรอดก็คือพวกเราตัดสินใจแล้วนะ ก็คือเราจะไม่กลับไปทางที่เราเดินเข้ามาจากปากถ้ำนะ เราจะออกกันทางหลังถ้ำมีน้ำก็ลุยน้ำครับผม มีโคลนก็ลุยโคลน ไม่ทราบเหมือนกันว่าข้างหน้าจะเป็นเส้นทางยังไงก็ลุยครับ เพราะเราไม่มีคนนำทาง
โอ้โหไก่ถ่ายเอาทุกตอนทุกตอนเลยไงพี่
เฮ้ยอยากเล่นน้ำเนี่ย
แต่จะลงว่ามีน้ำไม่เล่นนะ
จากลุยถ้ำเป็นลุยป่าแล้ว
หลังจากที่ออกมาจากถ้ำ ไอ้เหี้ยไหนกอเซโลเนี่ย เดินป่าเฉย
กอซิโลไปทางไหน?